เอาละครับก็ขอเอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเพื่อนไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผม แล้ววันนี้อยู่ผมในรายการ Normal ที วี หรือ แล้วก็อยู่กับหน้าจอของกูนั่นเองนะจ๊ะ คลิปนี้อาจจะมีความหยาบไปหน่อยนะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมาสอนทำเพลง คือมีคนขอให้ผมสอนทำเพลงเหมือนในช่องผมอะ คือผมก็จะมาสอนทำเว้ย ก็ขั้นแรกนี่ให้โหลด Music Speed อะไรก็ไม่รู้ นะให้โหลดมาเลย แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วนี่ผมเคยทำเพลงคำแพงไว้อยู่ แล้วก็มาเลือกที่แฟ้มเมื่อกี้นะ ที่แฟ้มเมื่อกี้ แล้วเราก็มาที่เพลง แล้วก็แต่เราต้องดาวน์โหลดเพลงไว้ก่อนนะ แล้วก็เราหาเพลงที่เราจะทำเลย อ่า วันนี้ผมจะทำเพลงนี้ไปด้วยเลยนะ แล้วเราก็ทำการตัดเสียงมัน อ่า เอ้ยดัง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 เกินดังเกินจะกบเสียงกูไปอีก เราฟังเสียงเรากันก่อน เออแบบนี้ใช้ได้ แล้วก็มากดนี่เห็นไหมนี่ตรงรูปเซฟแล้วก็กดไป แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อ อะไรนั้นก็ได้นะ แต่ผมไม่เปลี่ยนผมไปเลย เออไม่ต้องไปสนนะ อันนี้ไม่ต้องสนนะครับ อืม แล้วก็รอมัน ซึ่งของผมก็ต้องออกมารอมันที่นี่นะครับผมอืม ต้องรอไปเนาะ เออ ซึ่งกูก็ อ่า นี่ไงเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้วนะครับ อืม ปาริราปาปา จาริราตานาหัวใจบางทีก็ดูไม่ยุติธรรม เทลงไปแต่ไม่มีประโยชน์ อ่า แล้วก็ต้องรอจนกว่ามันจะเต็มนะครับ อืม ต้องรอ ต้องรอ ไม่รอไม่ได้ เต็มละจะเต็มแล้ว โอเค พอเต็มแล้วเราก็นี่ เข้ามาที่ ทำไมปิดไม่ได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เข้ามาที่ KineMaster เลย เข้าเลย ผมบอกไว้ก่อนนะเครื่องผมมันอาจจะช้าไปหน่อย ก็ นะ ต้องรอ โอ้ใช่ผมลืมไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมลืมหารูปวัด เราก็ ต้องไปหารูปกันอีกแล้ว นะ เอ่ออันนี้ก็ไม่ต้องนะ ค้นหาไปอันนี้ไม่ หาไปเถอะ เออเออเอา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  เอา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 อันไหนดีวะ รอก่อนเธอเรียก เราเอาเออ เออเอานี้ก็ได้ เอานี้แหละ ก็ไปหาดูเอง แล้วเราก็ทำกันแคป หน้าจอไป แล้วเราก็ ต้องมาตัดภาพนะจ๊ะ ซึ่งกูก็ทำบ่อยๆตัดภาพเนี่ย ว่า เออ พวกตัดภาพเออ ประมาณ นี้ เอ๊ะไม่ เออประมาณนี้ เซฟไป แล้วเราก็ทำการ ลบ ไปเข้า KineMaster ของเราเลย คลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะ อ่า และนี่คือเพลงที่ผมทำไปทั้งหมดนะ แล้วก็เรามากดตรงนี้มาที่โครงการว่างเลย กดไป Media Browser นี่ แล้วก็มาตรงนี้ของเรา นี่ได้ภาพที่สมบูรณ์แบบ เราก็เรียกเพลงของเรามา เพลงที่เราทำ เอาเลย มันก็จะเคลื่อนแบบนี้แหละครับ แล้วเราก็นี่ เลื่อนไปจนสุดเพลง นะ นี่ เอ่อ เราก็ต้อง ลากไป แล้วก็ ทำไมโทรศัพท์มันซูมได้ถูกที่จังวะ แล้วก็นี่ฮะ แล้วก็ฟังไป อืมนี่ อืม โอเคพอก่อน แล้วเราก็ นี่มาที่ตัวอักษร แล้วเราก็พิมพ์ไปเลย ไม่ต้องกลัว Night core หล่อเลย ผมหล่อเลย แล้วก็นี่ แล้วก็อย่าลืม คน คนคน ตกลง คนคนเออ ไม่มีอะไรแล้ว ชื่อ ชื่อ ชื่อพ่อเพื่อนผม เป็นผู้หญิงนะ ชื่อพ่อ ชื่อพ่อเพื่อนผู้หญิง แล้วก็มาเลือกที่ตัวอักษร แล้วแต่ความถนัดกันเลยนะครับ แต่ผมเอาอันนี้แล้วกัน เออ มันไม่สวยว่ะ เลือกใหม่เลือกใหม่ เอาเป็นอันนี้ อันนี้ใช้ได้ นี่ มาตรงนี้ลากมา ลากจนสิ้นสุดเพลง คือผมจะเอาคลิปนี้ไปลง YouTube ด้วยนะ รวมถึงเพลงนี้แหละ เอาเอาเอา เอาเพลงนี้แหละไปลง YouTube ด้วย โอ้ลืม ไม่ตัวอักษรเออ เปิดสีพื้นหลัง เออ มันต้องอย่างนี้ แค่นี้เราก็จะได้เพลงที่สมบูรณ์แบบมาแล้ว นะ เราจะมาลองฟังกัน ชอบเพลงนี้ไหมก็บอกกันด้วยนะ อ่า เจาะเจาะ อ่า แล้วก็มากดที่นี่นะ นี่ เห็นไหม กดเลย แล้วก็นี่จะมีตัวเลือก แต่ จะบันทึกไปแกลเลอรี่ก็ไม่ว่านะ ผมส่วนใหญ่ผมจะเอาไปใน YouTube อ่า ก็ท่านผู้ชมเลือกตามความถนัดแล้วกันเนาะ แต่ผมยังไม่เอาลงนะ เพราะมันนานเกินไปเดี๋ยวคลิปจะนาน เออ งั้นก็การสอนก็สิ้นสุดลงละ ก็บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้า อ่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันนะ กดซับกันด้วยนะ เออ เอ๊ะ แต่คนที่กดซับไปแล้ว ไม่ ไม่ต้องกดอีกครั้งนะ โอเค กดแค่ครั้งเดียวพอละ เออ บ๊ายบาย